ก็ใช่ว่าจะเปิดปุ๊บมาปั๊บก็ต้องปีหน้าน่ะถ้ามันไม่มีระลอกห้าระลอกหกเราก็หวังตรงนั้นอีกไงบอกตรงๆว่าผิดหวังมาสี่รอบแล้วมั้ง จากบ้านที่แม่เคยเปิดประตูทุกวันนะแล้วก็มีคนมาทุกวันเพิ่งแม่เพิ่งมาเปิดเมื่อวานนะลูกคือมันไม่มีเลยไม่มีเลยอ่ะพูดแล้วน้ำตาจีไหล เนี่ยอย่างเราเปิดบ้านเนี่ยคนเขารู้ว่าในบ้านนี้มีการปักโขนเนี่ยเขาไป search ดูในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินเข้ามาเองแต่ตอนนี้มันไม่มีเลยอ่ะ บ้านแม่ทำการปักชุดโขนชุดละครชุดไทยพวกโบราณคดีทำทุกอย่างอ่ะที่เขาให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็มันไม่ถึงกับล่ำซำหรอกมันก็แค่พอมีพอกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ถึงกับแบบโหร่ำรวยสามารถที่จะมีเงินไปฝากได้มันขนาดนั้นไม่ได้แต่เราก็มีกินไปมันไม่ได้มีรายได้อะไรเป็นมหาศาลขนาดนั้นหรอกนะคะเราก็ได้แค่ค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มันบอกไม่ถูกว่ามาความรู้สึกมันยังไงเนาะแต่ว่ามันบอกได้ว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยจากที่เราเคยได้รับทัวร์จากเคยได้รับทีมนักศึกษาแต่ว่าเราไม่มีเลย
เราอยู่มาจุดนี้เรารู้อยู่แล้วไม่มีใครมาช่วยเหลืออะไรเราเลยแล้วใครจะมา support เรานอกจากตัวเราเองต้องช่วยตัวเราเองไม่มีใครมาช่วยเราหรอกเต็มที่เราก็ต้องยืมหนี้ยืมสินเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องพูดว่าเราไม่ได้หนักหนาสากรรจ์มันก็จะเป็นแบบนี้สภาพอ่ะขนาดบางครั้งเราพูดเราขอเราอะไรไปยังไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยแล้วเราจะพูดไปเพื่ออะไรอ่ะก็พี่ก็ค้าขายอย่างเงี้ยก็ต้องค้าขายอย่างนี้ต่อไปไม่รู้จะทำอะไรไงเราจะไปทำตรงนั้นได้ไงในเมื่อจุดนี้เราค้าขายเราไปอยู่ข้างนอกเราก็ต้องเสียค่าที่ค่านู่นค่านี่เราจะมีปัญญาไหมเราไม่มีปัญญา เขาจะให้ไปโปรโมทที่คลององอ่างมากกว่าเพราะทางเราเนี่ยมันไม่มีที่ลอยมันก็เลยจะปิดแต่ธรรมดามันจะมีแต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าปีนี้ทำไมถึงไม่ให้มีก็ไม่รู้เพราะบางคนเนี่ยเราอยู่แถวนี้เราก็ไม่อยากไปไหนถูกไหมเราก็ทางนี้มันเป็นที่ลอยได้เราก็สามารถอยากได้ตรงนี้ไปบูมคลององอ่างแล้วพวกพี่ไปขายได้ไหมคุณคิดจะทำอะไรคุณต้องเปิดให้มันเหมือนกันให้มันเท่าเทียมกันใครอยากไปตรงไหนให้เขาไปเขาไม่อยากไปตรงไหนเขาอยากอยู่ที่เดิมก็ให้เขาอยู่คนที่เขามาค้าขายได้มันก็จะอยู่ที่เดิม
คุณก็แค่ได้ผลงานไปรายงานผู้ใหญ่ว่าคุณได้มีเอาเงินเอางบมาทำนู่นทำนี่แต่คุณไม่รู้หรอกว่าปลายทางเนี่ยได้อะไรไปบ้างมาช่วยดูเราหน่อย <laughs> อยากจะพูดดังๆว่าช่วยดูชุมชนหน่อยทุกชุมชนละค่ะมีของดีทุกชุมชนกรุงเทพมหานครไม่มีชุมชนไหนที่ไม่มีของดีถ้าคุณลงมาช่วยกันอุดหนุนจริงๆนะคะคุณมาช่วยโปรโมทจริงๆนะคะอยากมีทัวร์เข้าประเทศไทยคุณเอาไว้โครงการเนี้ยเที่ยวชุมชนไปเสนอเขาด้วยในกลุ่มแม่อยากให้เป็นอย่างนั้น